วิธีการ Export ไฟล์จาก Keynote นะคะ ออกไปให้กับเพื่อนของเราหรือว่าแชร์เข้าแกลเลอรี่ของเราได้ง่ายๆด้วยมือถือของเราเองนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Keynote ค่ะ วันนี้ก็มีวิธีการ Export ไฟล์นะคะ ที่เราทำรูปภาพจาก Keynote เสร็จแล้วเราสามารถ Export เป็นรูปภาพออกไปแกลเลอรี่หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนเรานะคะทำได้ง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Keynote ค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาเปิดไฟล์ที่เราต้องการ Export ออกไปนะคะ เสร็จแล้วให้กดจุด สาม จุดมุมขวาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าส่งออกตรงนี้นะคะ ซึ่งส่งออกไปตรงนี้เราสามารถทำเป็น พี ดี เอฟ PowerPoint หรือว่าไฟล์ภาพยนตร์นะคะ หรือว่าจะเป็น JPEG หรือว่าเป็นแบบที่เคลื่อนไหวได้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งออกไปเป็นรูปภาพนะคะ ก็กดคำว่าภาพได้เลยค่ะ และรูปภาพนะคะ เราก็สามารถเลือกได้อีกว่าเราต้องการส่งไปทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีอยู่ ยี่สิบสอง หน้านะคะ หรือว่าเราจะเลือกแค่บางหน้าก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกไปสี่หน้านะคะ คือหน้า หนึ่งถึงสี่ นะคะ เสร็จแล้วกด back กลับไปอีกครั้งค่ะ และเราก็เลือกเลยนะคะว่าเป็น JPEG คุณภาพสูงนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ ก็กดคำว่าส่งออกได้เลยค่ะ เมื่อเขาทำการตั้งค่าเพื่อที่จะส่งออกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดได้เลยว่าเราจะส่ง AirDrop ไปนะคะ หรือว่าจะส่งไปทาง ไลน์ นะคะ หรือว่าจะบันทึกลงอัลบั้มก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะบันทึกลงอัลบั้มก็จะบันทึกแบบนี้เลยนะคะ บันทึกรูปภาพ และเราไปดูที่แกลเลอรี่ของเราค่ะ และนี่ค่ะรูปภาพที่เราบันทึกออกมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็อยู่ในแกลเลอรี่นะคะ เป็นไฟล์รูปภาพขนาดที่ชัดเจนนะคะ ภาพชัดเจนมากเลยนะคะ เราก็สามารถนำรูปนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยพิมพ์แชทมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ